สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มโครงงานอุปกรณ์ควบคุมการจ่ายกำลังไฟฟ้า เพื่อลดความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด โดยมีสมาชิกคือดิฉันนางสาววิลาวัลย์ลายเกี้ยว และนางสาวสรัญญากวดสำโรงค่ะ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์บงกชสุขอนันต์ และอาจารย์ผู้ช่วยที่ปรึกษาโครงงาน อาจารย์ณรงค์ทองฉิมค่ะ บทคัดย่อ โครงงานนี้นำเสนอการสร้างอุปกรณ์ควบคุมการจ่ายกำลังไฟฟ้า เพื่อลดค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด โดยการสร้างอุปกรณ์ให้สามารถควบคุมอินเวอร์เตอร์ให้จ่ายพลังงานไฟฟ้าที่กักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ให้ไปจ่ายพลังงานไฟฟ้า ช่วยการไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการใช้ไฟฟ้ามาก เพื่อลดค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาและออกแบบอุปกรณ์ควบคุมการจ่ายกำลังไฟฟ้า เพื่อลดความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด 2. เพื่อสร้างอุปกรณ์ควบคุมการจ่ายกำลังไฟฟ้า เพื่อลดความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด
ค่ะนี่คือภาพรวมของระบบที่เราจะทำนะคะ เราจะทำการโปรแกรมลงบนบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะคะ สื่อสารผ่าน RS485 ค่ะ เพื่อควบคุมอินเวอร์เตอร์ ให้จ่ายกำลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ชาร์จพลังงานจากโซลาร์เซลล์ไปช่วยจ่ายกำลังไฟฟ้าในช่วงที่โหลดมีความต้องการใช้ไฟมากค่ะ
ค่ะสำหรับระบบควบคุมนะคะกำหนดค่า Peak Demand ที่ต้องการ โดยมีบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์และอินเวอร์เตอร์เป็นตัวควบคุม หลังจากผ่านกระบวนการที่ควบคุมจะได้ค่า Peak Demand ออกมา โดยมี TOU meter เป็นเซ็นเซอร์ค่ะ
นี่คือรูปที่ได้จากการหาจุดเริ่มจ่ายแบตเตอรี่นะคะ เส้นสีแดงคือเส้นพลังงานไฟฟ้าที่เกิดขึ้นจริงค่ะ ส่วนเส้นสีน้ำเงินเป็นค่าพลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากการพยากรณ์ค่ะ ที่เราทำการพยากรณ์นะคะ เนื่องจากการใช้ไฟฟ้าต้องชำระค่าไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้า ในช่วงที่เกิดค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในเดือนนั้นๆ โดยไม่สามารถทราบได้ว่าวันใดจะเกิดค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุด จึงต้องทำการพยากรณ์โหลดทุกวัน เพื่อให้ทราบค่าความต้องการใช้ไฟฟ้าสูงสุดในแต่ละวันค่ะ เพื่อวางแผนการจ่ายพลังงานไฟฟ้าสำรองจากโซลาร์เซลล์ให้สามารถลดค่าใช้จ่ายในส่วนนั้นได้ ซึ่งเราทำการพยากรณ์โหลดโดยใช้ Neural Network ค่ะ ในส่วนของพื้นที่สีเขียวนะคะ จะมีค่าเท่ากับค่าพลังงานที่เรากักเก็บไว้ในแบตเตอรี่ค่ะ ในส่วนของการติดต่อสื่อสารระหว่างบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์กับอินเวอร์เตอร์นะคะ เราจะใช้ RS485 ในการติดต่อสื่อสาร โดยจะส่งข้อมูลในรูปแบบ Modbus RS485 RTU Protocol เพื่อให้อินเวอร์เตอร์ตอบกลับมา โดยมีรูปแบบข้อมูลเป็นเลขฐาน 16 ค่ะ นี่คือรูปการป้อนข้อมูลในโปรแกรม Comic เพื่อสื่อสารกับอินเวอร์เตอร์นะคะ โดยอินเวอร์เตอร์ตอบกลับมาคือ 02 04 02 13 8C F1 A5 โดย 02 คือ address ค่ะ ส่วน 04 คือฟังก์ชัน และ 02 ตัวที่ 3 ก็คือฟังก์ชันย่อยของ 04 นะคะ ส่วนตัวที่ 4 และตัวที่ 5 คือค่าที่อ่านได้เป็นเลขฐาน 16 ค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5004 ในเลขฐาน 10 ค่ะ และ F1A5 ก็คือ CRC ค่ะ
สรุป อุปกรณ์ควบคุมการจ่ายกำลังไฟฟ้าเพื่อลดค่าความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด สามารถลดค่ากำลังไฟฟ้าในช่วงที่มีความต้องการกำลังไฟฟ้าสูงสุด ด้วยการควบคุมอินเวอร์เตอร์ให้นำพลังงานไฟฟ้าที่กักเก็บไว้ในแบตเตอรี่มาจ่ายช่วยในช่วงที่มีความต้องการใช้กำลังไฟฟ้ามาก
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ